สวัสดีค่ะ มาดามจินพากินพาทำมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทอดฮอทดอกยังไงให้น่ากินนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ตั้งไฟเลยค่ะ น้ำมันใส่นะคะ เปิดไฟเบาๆนะคะ แล้วเอาฮอทดอกลงไปทอดได้เลยค่ะ ฮอทดอกเราก็หั่นนะคะ เอามีดกรีดปลายมันนะคะ ให้ได้สี่ซี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากทานนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ฮอทดอกทอดนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ อาหารเช้าเลยค่ะ มื้อเช้าที่แสนอร่อยนะคะ กินกับไข่ดาวค่ะ โอวัลติน กาแฟก็ได้นะคะ ทอดตั้งใจเย็นๆนะคะ เวลาทอดค่ะ ไฟเราทำเบาๆ เปิดไฟเบาๆค่ะ โอเค ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สีเหลืองอ๋อยเลยค่ะ สีสันน่าทานมากเลย ทอดไฟอ่อนๆค่ะเพื่อนๆ ใครชอบก็ทำตามได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะ ฮอทดอกทอดค่ะ ใหม่ๆสดๆเลยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกินฮอทดอกก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ